กับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว เป็นเพื่อนเรียนวปอ.มาด้วยกัน เพื่อนคนหนึ่งเขียนไปถึงพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บอกว่า อดุลทราบไหม หลานของหารหมอหาร ถูกยิงเสียชีวิต ที่หน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง นะครับก็ไลน์ไปบอกแล้วก็บอกว่า วสุคนนี้ก็เป็นลูกนายตำรวจเช่นเดียวกันซึ่งคุณพ่อเขาเสียชีวิตที่จังหวัดปัตตานีในขณะปฏิบัติหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ จะได้แสดง ถึงการไว้อาลัยร่วมกันในวันนี้นะครับ ขอเชิญแกนนำนะครับทุกท่านนะครับด้านหน้าเวที นะครับเชิญคุณสุรศัยกตศิลาครับขอเชิญครับ
ขอเชิญ คณะแกนนำกปปส.ทุกท่านนะครับเชิญหน้าเวทีเลยนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ จากนี้ไปจะขอความร่วมมือกับพี่น้องเพื่อที่จะร่วมกัน ประกอบพิธีไว้อาลัยให้กับ ผู้ที่เสียชีวิต จากเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น จากความรุนแรงที่ผมคิดว่าไม่ว่าฝ่ายใดก็ตาม ไม่ปรารถนาและก็ไม่ต้องการ โดยเฉพาะการชุมนุมที่ ยึดมั่นแนวทางอหิงสาของกปปส.ตลอด2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าพวกเรา ตระหนักกับความรุนแรงทุกรูปแบบ แต่เมื่อ บางเรื่อง เราอาจจะควบคุมกันได้เราอาจจะวิงวอนขอร้องกันได้แต่การกระทำกับฝ่ายตรงกันข้ามก็ยากที่พวกเราจะ วิงวอนขอร้อง ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ว่ากับพวกเราหรือกับเจ้าหน้าที่ก็ตามเนี่ยนะครับก็ถือเป็นอุทาหรณ์นะครับ ผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทน คณะแกนนำกปปส.นะครับเพื่อ กล่าวไว้อาลัยและก็ สดุดีวีรกรรมของคุณวสุ สุฉันทบุตร ประวัติคุณวสุคร่าวๆนะครับ อายุ30 ปี จบการศึกษาจาก ปริญญาโทจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ปัจจุบันก็ประกอบธุรกิจส่วนตัว เป็นบุตรชายคนเดียวของครอบครัวสุฉันทบุตร มีคุณแม่ทิพย์อาภา สุฉันทบุตร ซึ่งปัจจุบันคุณวสุอาศัยอยู่คุณแม่2 คน ส่วนคุณพ่อพันตำรวจเอกสุคนสุฉันทบุตร เสียชีวิต ในขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการเป็นตำรวจอยู่ที่จังหวัดปัตตานี ก่อนหน้านี้นะครับ คุณวสุสุฉันทบุตร ถูกยิงที่ ชุมนุม ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกา โดยกระสุนจริง ระหว่างเข้าร่วมการชุมนุมกับมวลมหาประชาชน เพื่อที่จะเรียกร้อง อย่างสันติ คัดค้าน การเลือกตั้ง ที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเพื่อให้การปฏิรูปการเมือง เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้ง ประวัติคร่าวๆของคุณวสุ เป็นบุคคลที่รักความเป็นธรรม รักความถูกต้องอยากเห็นความบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นความยุติธรรมในสังคมและการเมืองก็ตาม มาร่วมชุมนุมกับมวลมหาประชาชน แม้นไม่ต่อเนื่องแต่ทุกครั้งที่มีการนัดหมายใหญ่ คุณวสุก็เข้าร่วม อย่างมุ่งมั่น ณ ที่ตรงนี้ไม่ว่า หลายๆท่าน จะรู้จัก คุณวสุเป็นการส่วนตัว หรือไม่ก็ตาม แต่พวกเราที่อยู่ตรงนี้และอยู่ทางบ้าน สัมผัสได้ว่าหัวใจ และดวงวิญญาณคุณวสุเหมือนเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับ โดยเฉพาะ หัวจิตหัวใจที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้อง ฉะนั้นจิตใจที่กล้าหาญเสียสละ ยืนหยัดต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมทางการเมือง สมควรที่พวกเรา จะเรียกเขาว่าวีรชนประชาธิปไตย และเราขอ ประกาศร่วมกันว่าพวกเรา จะทำหน้าที่สืบสาน จิตใจที่เสียสละกล้าหาญรักความเป็นธรรมของคุณวสุ และเรา ขอประกาศมั่นว่าการเสียชีวิต เพื่อแลกมาซึ่งความถูกต้องความเป็นธรรมของคุณวสุครั้งนี้ จะไม่สูญเปล่าครับ ขอบคุณครับ ในโอกาสนี้ผมขอ พวกเราทุกคน ร่วมกันยืนขึ้นนะครับเพื่อสงบนิ่ง1 นาทีนะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับคุณวสุนะครับ ขอบคุณครับ และในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญ ท่านสุเทพเทือกสุบรรณนะครับในฐานะเลขาธิการกปปส.และก็คณะกรรมการแกนนำทุกท่านนะครับร่วมกันจุดเทียนและก็ วางดอกไม้เพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยให้กับคุณวสุ สุฉันทบุตรครับเชิญครับ
จะทุบตี จะไล่ล่า จะฆ่าฟัน แต่ไม่อาจ ฆ่าความฝัน ของเราได้ เพราะเขาคือ ทองแท้ ไม่แพ้ไฟ ไม่มีวัน ก้มหัวให้ ไม่เลิกรา เป็นนักสู้ มือเปล่า และเท้าสอง ผู้ปกป้อง สิทธิเสรี ที่ล้ำค่า ด้วยชีวิต หยดเลือด และน้ำตา ทั้งดินฟ้า จักจารึก ตลอดกาล เขามีเพียง ความกล้า เป็นอาวุธ สับประยุทธ์ความโหดเหี้ยม ด้วยใจหาญ ร่างที่ล้ม จากไป ใต้มือมาร คือตำนาน เล่าคุณค่าสามัญชน แด่นักสู้ มือเปล่า และเท้าสอง ผู้ปกป้อง สิทธิเสรี ที่ล้ำค่า ด้วยชีวิต หยดเลือด และน้ำตา ทั้งดินฟ้า จักจารึก ตลอดกาล แด่นักสู้ มือเปล่า และเท้าสอง ผู้ปกป้อง สิทธิเสรี ที่ล้ำค่า ด้วยชีวิต หยดเลือด และน้ำตา ทั้งดินฟ้า จักจารึก ตลอดกาล ด้วยชีวิตหยดเลือดและน้ำตา ทั้งดินฟ้า จักจารึก ตลอดกาล